โอเคนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะก็พาพวกเรามาทำโครงงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กับโครงงานเกมทดสอบสมาธิ เพราะว่าเมื่อวานนะครับ พี่โนบิตะมีรีวิวรถอีซูซุแฟนคลับโทรมานะครับ ไม่ใช่โทรสิ request นะครับ เขา request มาในคอมเมนต์ว่าทำไมไม่มีรีวิวรถ พี่ก็เลยจัดให้เขานะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ในการทดลองนะครับ อันดับแรกครับ แผ่น protoboard สามร้อยเก้าสิบ จุดเชื่อมต่อนะครับ หนึ่งแผ่นเนาะ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า สิบ โอห์มนะครับ น้ำตาลดำดำทองหนึ่งตัว ต่อมานะครับ ตัวต้านทานค่าคงที่นะครับ ค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลแดงเหลืองทอง ต่อมานะครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า หนึ่งร้อย กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลดำเหลืองทอง ต่อมานะครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า ห้าร้อย กิโลโอห์มนะครับ เขียวดำเหลืองทองครับ ต่อมานะครับ ตัวเก็บประจุชนิดเซรามิกนะครับ เบอร์ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมโครฟารัดหนึ่งตัวครับ ต่อมานะครับ ตัวเก็บประจุชนิดมีขั้วนะครับ ค่า สิบ ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ หนึ่งตัวนะครับ ขั้วลบนะครับ จะมีแถบบอกนะครับ หรือขาสั้น ถ้าเป็นขั้วบวกจะเป็นขายาวนะครับ ต่อมานะครับ ไอ ซี เบอร์ เอ็น อี ห้าห้า หนึ่งตัวนะครับ ตัวต้านทานปรับค่าได้ Potentiometer แบบหมุนค่า หนึ่งร้อย เค นะครับ ตัวสายไฟเชื่อมต่อวงจร เจ็ด เส้นนะครับ ลวดเปลือยนะครับ ดัดตามความต้องการได้เลยนะครับ ตัวนี้พี่โนบิตะดัดไว้แล้วเพื่อเอาไว้เล่นเกมนะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี เบอร์ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์หก นะครับ หนึ่งตัว ลำโพงค่า Impedance แปด โอห์ม ศูนย์จุดสองห้า วัตต์ หนึ่งตัวนะครับ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ พร้อมขั้วต่อนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้พวกเรามาต่อวงจรตามภาพนี้ลงบนแผ่น protoboard เมื่อเราประกอบวงจรเสร็จนะครับ ก็ให้ต่อแบตเตอรี่ บี หนึ่ง นะครับ เก้า โวลต์ เข้าที่วงจร อย่างนี้เลยนะครับ สำหรับตัวเส้นลวดสำหรับใช้เล่นเกมนี้นะครับ พวกเราสามารถดัดแปลงได้ตามความเหมาะสมเลย อันนี้พี่โนบิตะคุงเนี่ย ดัดแปลงไว้เพื่อให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมทดสอบสมาธิกันเลยนะครับ
มันรับเหมาเข้าแถวนั้นตัว
อันนี้เป็นเกมทดสอบสมาธิแบบง่ายๆนะครับ
คือข่อยไปกี่แล้วข่อยเป็นแม่ลูกอ่อนข่อยก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าได้ยาย ข่อยไปหารับจ้าง นำแม่ใหญ่ตึงนำแม่ใหญ่เตี้ย ข้อยไปหมดนี่ว่าผู้ใดจ้างข้อยลูกข้อยก็แขวนอูถิ่มแม่นไว้เรือนไปแล้ว ให้บ่ให้ข้อยก็บ่รู้เดะว่าแต่มานอนข้อยก็ไปโลดฟ้าวไปเฮ็ดแล้วข้อยก็ฟ้าวมา ข้อยสิจั่งซั้นเดะแต่น่ะข้อยมาสิได้กิน
ถ้ามันมีเสียงเกิดขึ้นนะครับ
ปากกัดตีนถีบยังว่า
แสดงว่าเราไม่มีสมาธินะครับ
ข้อยก็แฮ่งไป ลูกนอนหลับข้อยก็ไป ไปจ้างซักผ้าข้อยก็ซัก เฮ็ดหมดคุอย่าง เฮ็ดแล้วก็มา หาลูกหาเต้า ข้อยบ่หนีเดะแต่กี้ก็ได้ไผจ้างก็เฮ็ดไปหมด
โอเคนะครับ
มีมีก็แฮ่งไผจ้างข้อยไปซักเสื้อซักสิ้นเลาข้อยก็ไปซักเออ
สรุปผลการทดลองของวงจรเกมทดสอบสมาธินะครับ วงจรทดสอบสมาธินี้นะครับจะใช้
แล้ว เขาสิจ้างจั่งซี้เฮ็ดบ่เฮ็ด
ไอซี เบอร์ ห้าห้า
สิบ่ขี้เดียดบ่บ่บ่ขี้เดียดบ่เป็นข้อยว่า
ต่อเป็นวงจรกำเนิดสัญญาณโดยความถี่ที่ออกมาจากขาสามของไอซี
แล้วก็ เออ แล้วก็บ่มีสิ้นเก่าแล้วหรอกมีแต่สิ้นใหม่ใหม่แล้วแล้วนุ่งแล้วบ่ได้ซักนะแม่ใหญ่
ถูกกำหนดด้วยอาร์สองอาร์สามและซี หนึ่งเมื่อต่อแบตเตอรี่เข้าที่ขั้วต่อ
แล้วก็เหมาะเหมาะเหมาะไว้ บาดนี้ข้อยก็เอาตำอ่างแล้วไว้บักใหญ่ใหญ่
ก้านลวดทดสอบและก้านลวดสัมผัส
แล้วเอาน้ำร้อน
เมื่อไม่ได้เชื่อมต่อกันนะ
แล้วต้มน้ำไว้ข้อยก็เอาน้ำร้อนมาเท
จะทำให้ ขา
ข้อยจกเบิ่งมันโป่งข้อยเอาน้ำน้ำเย็นใส่แล้วก็เอาแฟ้บใส่
B ของทรานซิสเตอร์คิวหนึ่ง มีแรงดันต่ำ ทำให้ทรานซิสเตอร์คิวหนึ่งทำงานเกิดกระแสไหล
ลวกสิ้นเลา ซักให้เลาบาดนี้
ผ่านระหว่างขา E
หมดน้ำสามสำอ่างสี่สำอ่างก็ข้อยซักให้เลาเลาจ้างข้อย
และ C ทำให้ขาหกและขาสอง มีแรงดันต่ำ
จ้างข้อยเรื่อยเดะแม่ใหญ่มี
ไอ ซีจึงไม่ทำงานและไม่มีเสียงดังออกมาจากลำโพง
เทื่อละร้อยเทื่อละห้าสิบเทื่อละหกสิบข้อยไปเฮ็ดเอานำเลาเลาให้ข้อยส่ำใดข้อยก็เอา
เมื่อนำก้านลวด
ก็บ่ว่าให้เลา
สัมผัสมา
เฮ็ดให้เลา
แตะที่ก้านลวด
เลา
ปลาแดก
ทดสอบจะ
ให้เงิน
ที่ล่าเป็นจะไหนเหรอ
พบว่า มีกระแสไหลผ่านวีอาร์หนึ่ง
จะล้มหายตายจาก
ปลาแดกก็ลูกเลาเด้อืออีตา
ทำให้ขา B ของทรานซิสเตอร์คิว หนึ่ง เกิดแรงดันสูง
โอ้ยมันกินดีคือหยังนี่พ่อก็ได้เออพ่อก็กินอยู่เดะแม่ใหญ่
ดังนั้นทรานซิสเตอร์คิวหนึ่งจึงหยุดทำงาน
แล้วแกเห็นมีแตะปลาใหญ่
เออปลาแตกมันก็จั่งซี้ตั่ว
ทำให้ขา B และขา ขา หก ครับ ทำให้ขา หก และขา สองของ
มันเฮ็ดกินดีตั่วพวก
ไอซี ไม่ถูกควบคุม
มันหมกมันทอดมันเฮ็ดกินไปจั่งซั้น
ไอซีจึงทำงานแล้วกำเนิดเสียง
ทอดน่ะจั่งแซ่บพาข้อยเลยว่าสิบอกแม่ใหญ่มันน่ะเออ ตัวใหญ่เราทอดเอาเดะข้อยว่า
ออกมาจากลำโพงนะครับ
ๆโอเคเห็ด
สิลองคือแม่ใหญ่เบิ่งก่อนนะมันว่าทอดโลดเด้อมันว่าข้อยว่า
วงจรนี้สามารถนำมาสร้างเป็นเกมทดสอบสมาธิได้
ล้างออกส่ำหนึ่งก็ทอดข้อยว่าสิแซ่บเดะล่ะเรา
โดยการต่อเส้นลวดไม่มีพลาสติกหุ้ม
แล้วข้อยเคยเฮ็ดกินจั่งซั้นเนาะ ของข้อยมักปลาแดก
ที่ตำแหน่งก้านลวดทดสอบและนำเส้นลวดมาบิดงอเป็นตะขอขนาดเล็ก
มันจะแดดจะไม่แดด
แม่นบ่แดดดอกยายมื้อนี้ก็คือกัน
เพื่อใช้คล้องเป็นก้านลวดสัมผัส
ข้อยแฮ่งแช่ผ้าไว้หั้น
ถ้าเส้นลวด
เรือผ้านี่ไปตากก็เลย
คล้องรอด
อีตุนว่าจักแช่อิหยังอีแม่จักข้อย
ตั้งแต่ต้นถึงปลายโดยตะขอไม่แตะก้านลวดทดสอบแสดงว่าเรามีสมาธิดีนะครับ
แช่ไว้ล่ะของกู กูก็เหี่ยวใส่ส้งให้นาง
แต่ถ้าเกิด
ข้อยไปบ่ทันก็เหี่ยวใส่ส้งข้อยเลยว่า
การสัมผัสกันแล้วมีเสียงดังออกจากลำโพงแสดงว่าเราไม่มีสมาธิ
ข้อยก็ล้างแล้วแล้วข้อยจั่งไปแช่ใส่ถัง ข้อยแช่ไว้หั้นส้งเสื้อนั่นส้งกับเสื้อแช่ใส่ตะล่อง
นะครับเนี่ย พี่โนบิตะก็ฝากพวกเรานะครับ
ส้งก็เอาแช่ถัง
กดไลค์กดแชร์ กดซื้อ Super Thanks ให้พี่โนบิตะด้วยนะครับ
เสื้อก็เอาแช่ใส่ สำอ่าง
ดูให้ถึงเป็นหมื่นวิวเป็นแสนวิวก็แล้วแต่เลยนะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์
ก็บ่แดดบาดนี้โอ้ยแม่ใส่เสื้อบ่หลายตัวดอกสองสามตัวดอกแช่ไว้
คลิปทุกคลิปอยากให้ยอดวิวไปเยอะๆนะครับ พี่โนบิตะรอวันประสบความสำเร็จอยู่นะครับ
ซักผ้า
อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำโครงงานถัดไปครับ
เออ